ไอ้โหลน ไอ้โหลน ทำไมฮะมีอะไร ส่งเงินของแกมาให้หมดอย่าให้ฉันจะต้องทำร้ายแกเข้าใจไหม แล้วแล้วทำไมฉันต้องให้แกด้วยฮะ ก็เพราะว่าพวกเราคือ กลุ่มคนจรจัดผมบาง
โจรสลัด
โอน
โจรสลัดเว้ย
ผมบา ง
เฮ้
ผิดแล้วเนี่ย
ตึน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 
ยฆ่ามันลงมาเลย
ดึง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 
แล้วว่านายเขี่ยมันแล้วมันจะให้เงินฉันไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยฉันจะกระจีหัวลั่นไปหมดแล้วเอา
เก็บไหม
นี่ไง
เอาเอาเงินเงินของฉันไปเลย
เกาไปเกาไป
อย่า
เกาจนตาย
และแล้วฉันก็สามารถปล้นร้านนี้จนได้วู้
วู้
ยาฮู
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเป็นแก๊งยาจกเพื่อที่จะหาเงินสู่การเป็นเศรษฐีร้อยล้านจากการเขี่ยขยะให้ได้เลยถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในแหล่งนี้เนี่ยมีขยะอะไรให้พวกเราเขี่ยบ้างโอ
โอ้
โอ้
กองขยะที่นี่มันเยอะด้วยดิ
้
เต็มไปหมดเลยอะแถมมี
เย่เย่เย่
ใช่
ของดี ๆด้วย
เอ้ยตรงนี้เนี่ยประแชมบอกว่าเป็นขยะขนาดแรเลยนะเขาเคยขุดได้แหวนทองคำเปลวด้วยนะตรงนี้อะ
โอ้
ไปขาย
เป็น
โฮ
ใครได้อะ
เป็นไงยังไงอ่ะ
โอ้โหฉันได้กระดาษลังพี่ไม้นายได้อะไรมาบ้างอะ
ได้ขวดพลาสติกอ่ะกระดาษ
แค่ขนมปังเน่า
กระดาษอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่เราจะรวยเนี่ยฉันได้ถุงพลาสติกอะไรอะไรจุ๊บแจง
เฮ้ยฉันได้ของ rare ฉันได้ถ่านไฟฉายตากบ
เฮ้ย
ที่
ถ่านไฟฉายเลยโอตอนนี้ฉันเขี่ยมาได้ทั้งหมดสี่อันแล้วเดี๋ยวฉันจะลองไปขายคุณลุงดูมาทางนี้เลยทาง
เฮ้ย
ฉันได้ฟอยล์อ่ะ
นี้รับซื้อขยะทุกชนิดเลยนะแม้แต่ไอติมของฉันเนี่ยก็ทำมาจากขยะเอออ
ไอติมของ
ี
โอ้โห
น่าเกลียดมากเลยเอาล่ะของฉันเนี่ยที่เขี่ยมาได้แล้วก็จะได้เป็นขวดพลาสติกได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โอ้โหหนทางรวยของเราเนี่ยใกล้แล้วนะทุกคนใกล้จะจบสิ้นแล้วจะขาย
เมื่อไหร่จะรวยอ่ะ
กว่าจะรวย
ขายหมดแล้วกัน
เฮ้ยแต่ฉันขุดได้ของแรตลอดเลยนะ
กระดาษแข็งของฉันได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้ฉันได้มาเออประมาณยี่สิบสตางค์อ่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
ได้เยอะเลยนะ
แค่นึกถึงความร่ำรวยก็รู้สึกจะเป็นลม
เออ
ปี
แล้ว
ปีนี้รวยป่ะ
น่าจะรวยนะปีเนี้ยใกล้แล้วล่ะเมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นในร้านสะดวกซื้อนะทุกคนมันมีของเยอะมากเลยไปดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรที่สามารถที่จะทำให้พวกเรารวยเร็วขึ้นได้บ้าง
อ่า
เออแล้วเราไปดูแล้วเราจะมีตังค์ซื้อเขาเหรอ?
เอาไม่มีได้ไงเมื่อกี้ฉันไปปล้นเขามาแล้วนิดหน่อย เลขเขามาโอ้ยนี่มันกลุ่มคนจลัดผมบางนี่นะ
มา
โจรสลัด
ใช่แล้วแล้วไงโหลนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนมีอะไรให้พวกเราซื้อบ้างเออที่นี่ก็มีตั้งแต่ไม้เขี่ยแบบพรีเมียมแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ในการเก็บขยะเพิ่มขึ้นหรือว่าแกอยากจะซื้ออุปกรณ์ไมโครเวฟเอาไว้สำหรับการทำอาหารเพื่อให้ลูกค้าที่อยู่ในร้านอาหารตรงนั้นเนี่ยเขาจ่ายทิปแกก็ได้นะโอ้โห
โอ้
โอ้
โห
เราสามารถอัปเกรดไมโครเวฟได้ด้วยอะ ดูดิเอาแบตเตอรี่รถยนต์มาอัปเกรด
เฮ้ย นาย นายพอจะซื้อได้หรือเปล่า
โอ้โห
ต้อง หกสิบ เหรียญแน่ะ
ฉันไม่มีตังค์พอขนาดนั้นหรอกจุ๊บแจงเราต้องเขี่ยแบบใช้ไม้พรีเมียมมาดูไม้พรีเมียมดีกว่านี่ยังกับ
โอ้
โอ้
ไม้คทากายสิทธิ์แฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ แต่มันราคาแรงอยู่นะ เนี่ย ฉันไม่มีตังค์
นั่นน่ะดิแต่ว่าไม้พวกนี้เนี่ยสามารถจิ้มขยะขึ้นมาได้สองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นรวมไปถึงสิบชิ้นเลยนะ
ฉัน ฉันจะเอาเงินเก็บทั้งชีวิต
โอ้
ซื้อไม้สิบดอล
เฮ้ยจริงเหรอไหนลองโอ้โห
อ้า
นี่ฉันก็มีไม้
เฮ้ย
สิบ ดอล
สิบดอล
เฮ้ยพวกพวกพวกนายพรีเมียมกันเกินไปแล้วฉันไม่ยอมฉันจะซื้อไม้เขี่ยยี่สิบดอล
ดอนไหม ดอนไหม
เฮ้ย
เฮ้ย นี่มันเกทับกันชัด
เฮ้ย ทำไมนายรวยจังอะ
เป็น เป็นแบบพลาสติก
ๆรวยมาจากไหน
เพราะว่าฉันเนี่ยคือกลุ่มโจรสลัดผมบางสุดเท่ไงล่ะ
เหรอ?
โอ
อุ๊ย
โอ้โหเล่น้ทุกคลิปเลยกลุ่มโจรสลัดผมบางเนี่ยก็เราภูมิใจนี่นาเอาล่ะไหนๆเราก็ทำการได้ไม้เขี่ยอันใหม่แล้วพวกเราลองไปเขี่ยดูดีกว่าว่าเราจะได้ของแรหรือเปล่ามามามา
ม
ดูซิว่าทีละ
มา ฉันเจอแหล่ง
า
สามชิ้นเป็นไง
เขี่ยแหล่งใหม่นะที่ดีกว่าเดิมพวกนายตามฉันมานี่
ที่ไหน ๆ
ตรงนี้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 
ตรง
อุ้ย
เขาว่ากัน
ไหนเอ่ย
อุ้ย
ว่านะ
มีที่เคลียร์
อุ้ย
แหล่งอะไร
ได้ของแร มันเป็น plank plank
อะไรเหรอพี่ไม้
อ๋อได้
ไม้อะ
ได้ไม้เหรอ
ไม้
plank มันราคาเท่าไหร่อะดูก่อนดูก่อนดูก่อน
โอ้โหก็แค่ไม้นายต้องมาดูตรงนี้นี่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 ฉันเคยเห็นหมาเข้าไปตายในนี้เนี่ยแล้วคุณป้าเนี่ยแกก็
โอ้ เป็นคนในนี้เหรอ?
เอางั้น
แกก็ทำการเขี่ยเขี่ยเขี่ยออกมาแล้วก็ได้หัวหมามาเอาไปขายได้ตั้งหนึ่งร้อยบาทแน่
ขุด ขุดสร้างหมาเลยขุดสร้างหมา
โอ้โฮ หัวหมานะ
โคตร
หนึ่ง
ได้ plank
สยอง
ร้อยบาท
อีกแล้วผมได้ plank อีกแล้ว
อุ้ยฉันได้สปริงฉันเขี่ยได้ทีละแบบทีละสี่ชิ้นน่ะ
โอ้
โคตรรวย
โฮ
ไหนลองดูซิว่า
ทำไมมันสูงสู่คืนสู่สามัญจังเลย กลุ่มโจรสลัดของเราต้องมานั่งเขี่ยขยะกินกันแบบเนี้ยเหรอ?
เฮ้ยแป้ง
นั่นน่ะสิ
plank อันละอันละอันละศูนย์จุดห้านะ
ศูนย์จุดห้า
อ๋อเออ
หรอ ตอนนี้ฉันเขี่ยของมาได้ค่อนข้างเยอะนะได้กระดาษสองชิ้นพลาสติกสามชิ้นกระป๋องเปล่าสามชิ้นมีผ้าฉีกขาดด้วยแล้วก็มีฟอยล์ห่ออาหารที่คนทิ้งไว้บนสปริงฉันจะลองขายดูอู้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้โฮถุงเท้า
ได้รอบละสามเหรียญ
เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยไม่คิดเลยว่ามันจะแบบรวยขนาดนั้นนะทุกคนสุดยอด
ว้าว
อ
เขี่ยต่อไปเขี่ยืต่อไป
ม
โอ้โฮ
ฉันขายของฉัน
เขี่ยต่อไ
โอ้โฮจะบอก
ขาย
ป
เพื่อนจะบอกว่าของที่ขายได้สูงสุด คือมีบัตรเครดิต มี comic book ขายได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบนะ
บัตรเครดิตฉันเอาไปรูดได้ไหมอะ?
เฮ้ยเราจะเราจะเอาบัตรเครดิตได้ยังไงอะบัตรเครดิตจะมีใครทิ้งด้วยหรอสงสัยเนี่ยคนที่เขามากดบัตรเครดิตแล้วเขาก็คิดว่าบัตรใช้ไม่ได้ก็เลยทิ้งนะสิแต่จริงๆตู้มันแค่พังอะอ๋อเออ
อืม
โอ้ อย่างงี้ก็มีนะ
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะเอาล่ะขายต่อไปเรื่อยๆค่ะเป็นการเวียนว่ายตายเกิด
อืม
เฮ้ย
นะบางรอบเนี่ยฉันก็ได้แค่เดียว
สล็อตนายมีตังค์เท่าไรแล้วอะ?
ตอนนี้ฉันเก็บได้ยี่สิบสามบาทอะจุ๊บแจงอะ
ฉันคืนทุนค่าไม้แล้วนะโอ้ยเร็วเร็ว
ฉันมีสี่สิบห้า
ฉันจะลองไปดูแถวๆรถตรงนั้นเอ้ยจุ๊บแจง
เพื่อน
ฮะ
นี่มันชมรมคนไร้บ้านนี่ข้างหน้าตรงนั้นน่ะ
อะ อะไรอ่ะ
แต่ว
พวกเรา
ไหนๆ ๆ ๆ
แต่ว่า
ไปดู
เฮ้ยเพื่อนเราเหรอ
อุ๊ย จริงด้วย
มันต้องมีตั๋วเพื่อน
โอ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นนะ คุณลุงที่รับซื้อขยะเขาขายตั๋วใบละหนึ่งร้อยบาทถึงจะสามารถไปโซนนี้ได้อะ
โอ้โห
โอ้โฮ แล้วแพงมาก
แล้ว แล้ว
เฮ้ยผมแต่ผมว่าเราคุ้มนะ
แล้วโซนนี้อะมีขยะแรเพียบเลย
อ๋อนี่ไงที่เราบอกว่าบัตรเครดิตอะไรพวกนี้มันน่าจะอยู่ในโซนนี้อะเพื่อน่
เฮ้ย ใชๆ ๆ ๆ งั้นพวกเราเก็บตังค์ให้ครบ หนึ่งร้อย แล้วเราไปที่โซนนี้กันดีกว่า ไป
โอเค
โอ้โห
เย
หน้าไปคนจะห้น้าแห้งเฮ้ยเพื่อน
ฮะ
ว่าไงเพื่อน
อะไรเออ
เราจะบอกเคล็ดลับในการหาตังค์ให้
ตอนนี้นายมีกี่บาทแล้วดีกว่า
อะไรอะ
มาบอกเคล็ดลับคนอื่นน่ะ
โอ้โหเรามียี่สิบสี่เราเพิ่งลอตเตอรี่ไงตอนแรกไงจะบอกว่าแป๊บเดียวเราได้ยี่สิบสี่เหรียญเลยนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ฮะ
ทำไงอะ
ทำไงอะ?
ขอเคล็ดลับหน่อย
อัพกระเป๋าไงเพื่อนนายนายนายเก็บของได้ทีละเท่าไหร่กี่ชิ้น
สิบห้า ชิ้นน่ะ เก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว
จะบอกว่าเรา จะบอกว่าเราเก็บได้สามสิบห้าชิ้นเนี่ย
ใช่
อุ้ย
เพื่อน
โอ้โฮ
เฮ้ย
ทำยังไงอะ
อัปตรงไหน พาฉันไปอัป
แล้วดู
เฮ้ย ๆ
นี่
เลย
งั้น งั้น งั้นอัปเลย
นี่
อัปเลย อัปเลย
เดี๋ยวนายนายมาดูเรานายมาดูเราว่าขายของได้กี่บาทดูนะ
ไหน ๆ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  ขอดูหน่อย
นะ
ขอดูหน่อย โอ้โฮฉันว่านายมั่ว
แหม
นายอะโกหกเรา
นี่ไง
โอ้โฮ
อุ๊ย
ได้ตั้งสี่
ได้สี่บาท เพิ่มจากฉันมาบาทหนึ่ง
เฮ้ยมันก็ดีกว่าทีละบาทสองบาทอะนะ
นี่นายดูฉันได้สามบาทเห็นไหมเนี่ย
อุ๊ยเกินไปอะ
โอ้โหจะบอกว่าที่ของเราของแรเราไม่ค่อยมีนะยังได้ตั้งสี่บาท
อ๋อ โอเค ถ้าอย่างงั้นเนี่ยฉันจะใช้เทคนิคของพี่กิตแล้วกัน เราจะเอาเงินที่ฉันเก็บได้ สี่สิบ กว่าบาทเนี่ยมาอัปตรงนี้ เพื่อเพิ่ม storage มากขึ้นว้า
แนะนำอัพสกอตเทปก่อนนะเพื่อน
ว
อัพสกอตเทปก่อน
ถ้าเราอัปสก๊อตเทปเท่ากับว่าฉันก็จะได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบ กว่าอันเหรอ
อ่าใช่เพราะว่า
เฮ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอะครับ เนี่ย ๆ ๆ ดูดิ ถ้าเป็นสก๊อตเทปอันเล็ก ห้า บาท
แต่ว่าทับ
ถ้าเป็นเทปกาแฟ เอ๊ย ถ้าเป็นเทปหนังจะได้ สิบ บาทเหรอ?
อ่าไม่ใช่เพื่อนมันมันจะบอกว่าถ้าเกิดอ่าไอ้สกอตเทปอะได้ถึงสูงสุดคือหนึ่งร้อยชิ้น
โอ้
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยชิ้นนายต้องอัพเป็นอ่าเอ่อสกอตเทปด้วยดักดักเทป
โอ้ แต่ตอนนี้ฉันเติมตังค์ไม่ถึงแล้ว
โอเค
ฉันไปดีกว่า
ถ้าอย่างงั้นเนี่ยฉันจัดการอัปไปเลย สี่สิบ ชิ้น ไหนดูความเร็วซิว่าแต่ละรอบเราจะได้เท่าไร มาลุ้นกัน นี่ ขยะรอบสุดท้าย ปิ๊ง ห้า บาท ทุกคน ฉันได้เงินพอที่จะซื้อไมโครเวฟแล้ว วิ
เฮ้ยรอรอด้วย
ว พี่ไม้มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ส่วนฉันก็ได้แล้ว
โอ้โฮ ได้รอบละ หก บาทเลยเหรอ ฉันเข้าไปในร้านสะดวกซื้อก่อนนะ
เฮ้ยนี่น้อยนะ
เราขอขายก่อนนะเพื่อน
สวัสดีฮะลุง เฮ้ย มันมืดไปหมดเลย ชาวเมืองเอาแต่บ้าคลั่ง อย่าไปสนใจความบ้าคลั่งเลย ขายไมโครเวฟให้พวกเราดีกว่า นี่ ไมโครเวฟสำหรับอบอาหารราคา หกสิบ เหรียญ ปามปาม
จนเลย
ฉันทำการซื้อไมโครเวฟแล้ว ยูฮู
ฉันซื้อแล้วเพื่อน
เมื่อได้ไมโครเวฟมาเสร็จแล้วอะ เราจะต้องกลับไปที่ร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำงานสุจริต นี่ตามฉันมา ตามฉันมา ร้านอาหารนี้เนี่ยเห็นไหมเขากำลังทำการจ้างลูกจ้างอยู่ รับสมัครพนักงานนี่
อ๋อ
แล้วไมโครเวฟของพวกเราเนี่ยก็จะสามารถตั้งตรงนี้ได้ปุ๊บ
อ้าวของเราตั้งไม่เห็นได้เลย
อุ๊ย
โอ๊ย
อ๋อนี่ของผมอันนี้ของผม
ขอโทษ ฉันตั้งแล้ว
ตั้งเรียบร้อยแล้ว นี่มาดูดีกว่าว่า อาหารอะไรบ้างที่เราสามารถทำได้ก็จะมีเป็นแครกเกอร์นะ มีครัวซอง มีลา
อู
อืม
ซานญ่า มีเค้ก แล้วก็มีพวกแบบว่าขนมปังซัฟเฟิลอย่างงี้
้ อุ๊ย แต่เราต้องไปหาของมาทำอะสิ แล้วของที่ทำอาหาร ก็คือมาจากขยะทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ไง ก็พวกคนรวยพวกนั้นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าอาหารที่เขากินน่ะมันคือขยะที่พวกเราเก็บมา
เก็บไปเก็บขยะ โอ้โฮ
<laughs>
แซ่บ ๆ เลยนะ
ฉันเอาไปต้มแน่
ฮ่าพวกแกได้กินของเหลือแน่
กินขยะแน่ เหม็นเน่าเหม็นหืนแน่
ฮ่าฮ่าฮ่า น้ำหน้
ว้า
รับรองเลย
าฉันจะเอาฟอยล์ใส่เข้าไปในนั้นด้วย แล้วฉันจะขายอาหารจานละหนึ่งร้อยเหรียญ
ฉันจะทำอย่างดี
<laughs>
Two thousand years later.
เฮ้ย ฉันมีถุงเท้า ฉันมีถุงเท้า
มันแลกเปลี่ยนได้ไหมอะ?
อุ๊ย ถ้าเขี่ยได้ comic book นี่ขายได้ตั้ง สองร้อยห้าสิบ เลยนะ พวกนายเคยได้กันเปล่า comic book อะ
ใช่ใช่ฉันไม่เคยนะ
เราต้องไปจุดหนึ่งไงเพื่อน จุดราคาซื้อตั๋วบัสไง
พี่กิจอยากได้ถุงเท้าเหรอ
มันแลกเปลี่ยนได้ไหมอะเพื่อนอะ?
ฉันมีอยู่หนึ่งอัน แต่ฉันไม่ให้นายหรอกฉันเขี่ยตูดนายด้วยนี่
โอ้โฮ เอามาเขียดถูกเพื่อนอีกแล้ว
<laughs>
เอาละฉันจะไปดูว่าของฉันของฉันเสร็จหรือยัง
นายขายได้เท่าไร มาบอกด้วยนะ
ห้าสิบเก้าพี่ไม้อ่ะ
เหลืออีกหนึ่งนาทีสิบสี่วิ
อุ้ยฉันอยากทำของพี่ไม้ได้ห้าสิบเก้าฉันว่าเราทำอันนั้นดีไหมเพื่อน
ก็ดีนะ
ใช่เหรอ
แต่ว่ามันต้องการถุงเท้าเลยนะ
ไปเลยทีเดียว ใช่ เราต้องหาถุงเท้าให้ได้ไง
เอาละขออนุญาตไปเสิร์ฟก่อนละกัน
เฮ้ย คนรวย
เฮ้ย ได้เท่าไร ได้เท่าไร?
คนรวย ห้าบาท
ซัฟเฟอร์ซูเฟร่มีใครอยากได้ซูเฟร่ไหมครับ ซูเฟร่ซูเฟร่
โอ้ นายขายซูเฟ่เลยอ๋อ
ใช่
ให้ตายเถอะ มันเป็นซูเฟ่ที่มูลค่าแพง แพงสุดๆ เท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยอ่ะ
ฉันจะไปขาย
เหมือนเค้กกล้วยหอมเลย หน้าตาเหมือนเค้กกล้วยหอมมาก
เอาตรงๆป่ะ ฉันเคยเห็นมันขายในร้านอาหารหรู ขายจานละเป็นร้อยเลยนะโอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยครั้งหน้าฉันไม่ทำเค้กละ ฉันทำซูเฟ่บ้างดีกว่าซูเฟ่
โอ้ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
วู้
โอ้โฮ
หกสิบดอลนะง่ายๆ
เกิ น
เฮ้ย ฉันมีร้อยดอลละร้อยเก้าดอลฮ่า
เฮ้ย เกิน
ทำทีเดียวอยู่
ในโกงอ่ะ ในโกงอ่ะฉัน
โอ้โฮ
ฉันเอาด้วยดีกว่า ครั้งหน้าฉันเอาแน่ ฉันเอาแน่ เฮ้ย
เอาละผมทำอีกรอบแล้ว
พี่ไม้ในปั๊มเกินเกินไปแล้วเนี่ย ในปั๊มเกินเกินไปแล้ว
เฮ้ย ฉันไม่ใช่ขอไทยต่อไป ฉันคือคนรวยคนหนึ่งที่มาเขี่ยขยะ
<laughs> เกิน
<laughs>
โคตรแย
คนรวย
่ ใช่ฉันต้องขายทุกอย่างยกเว้นถุงเท้านะตอนเนี้ย
เหมือนกัน
เพราะว่าถุงเท้ามี
ๆ เก็บถุงเท้า
ถุง
มูลค่าแพง
ถุงเท้า cupboard แล้วก็พลาสติก
มากๆ โอเค ขายเรียบร้อยละ ตรงนี้มีขยะแลด้วย
โอ้โฮผมเหลือตั้ง หกนาทีแน่ะ
เฮ้ย ไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้มีขยะแลฉันแอบเก็บอยู่คนเดียว อุ้ยได้ถุงเท้าเพียบเลยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยทำไรอะทำไรอะเฮ้ย
โอเค โอเค เคลียร์
เย
เขี่ยพ่อมันจะ
เคลียร์
่ง
มาเขี่ยอะไรตรงนี้เนี่ย
ๆ ๆ ๆ
ตรงนี้มันของของฉัน
เฮ้ยฉันได้ถุงเท้าจริงว่ะ
เฮ้ย ได้ถุงเท้าจริงได้ถุงเท้าจริง
เฮ้ยฉันได้ถุงเท้าสี่ห้าอันเลยอะบ้า
โอ
เฮ้ย รวยเกินไป้แล้วอะ
เฮ้ยเอ้ยอย่าบอกจุ๊บแจงนะว่าตรงนี้มี
เอาว่ะหมดละ
ฉันได้ยิน
ของเยอะ
พูดกันเสียดังเชียว
ต้องไปซื้อช่องเพิ่มหน่อยละ
เอาล่ะฉันจะลองเข้าไปดูด้านในนะไมโครเวฟของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะ ปิ้ง
ของเราเหลืออีกห้านาที
เค้กหนึ่งอันครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า คุณผู้หญิงต้องการเค้กไหมครับอือหือตัวเหม็นเนาะนั่นน่ะสิ
ตัวมิน
ผมแค่ไม่อาบน้ำสามวันเท่านั้นเองครับแต่ปกติผมก็อาบน้ำเสมอเอานี่ไปครับ
ฉันมีเงินแล้วนะหนึ่งร้อย
เค้กสุดหรู
อะ ๆ ๆ ๆ
อ่าทุกคน
ว่า
ว่า
ฮะ
ฉันเก็บ
ไง
ไง
ตังค์ได้ร้อยสามสิบแล้วนะ
เฮ้ย เราเก็บได้
วู
ร้อยหก้สิบ แล้ว โอเค
มาดิมาดิมาดิงั้นพวกเราจะรออะไรกันเล่าซื้อตั๋วไปที่โซนอีกฝั่งหนึ่งกันเลยดีกว่า
ร้อยสิบห้าบาท ซื้อไงซื้อไง
ยาฮู
ไปเลยวู้
ฉันเตรียมเขี่ยขยะเพิ่มแล้ว
นี่ฉันเป็นเจ้าของตั๋วที่จะผ่านผ่านทางรถบัสเรียบร้อยแล้วไปไปไป
ซื้อไงอะ? โอเคเรียบร้อย ไป ๆ ๆ ๆ
และเดี๋ยวนี่พวกนายเห็นความแวววาวไหม
เฮ้ย มีฟอยล์ด้วยนะ
เฮ้ยซื้ออีกแล้วเหรอ?
ใช่การเขี่ยขยะฟอยล์เนี่ยเป็นอะไรที่เด็ดสุดๆนะโซนนี้เป็นโซนก่อสร้างทุกคนรีบมารีบมารีบมา
ว่าแต่ซื้อตั๋วที่ไหนนะ
โอ้
Welcome Welcome ตรงนี้มีขยะ rare เพียบโอ้นี่นี่นี่มีขยะแบบสุด
โอ้
rare แบบ legend ด้วย
มีหุ่นยนต์อีก
เฮ้ย
โอ้โ
อุ๊ย
โอ้
ฮ
Legendary เหรอ
คุ้มค่าที่พวกเรามามากเลยถ้าเราได้บัตรเครดิตอะ
เฮ้ยผมได้รองเท้า
คิดว่าไง
ผมได้รองเท้า ผมได้รองเท้า
รองเท้าสองร้อยห้าสิบหรอ
ได้ได้ซีดี ใช่ ได้ซีดีด้วย โอ
โอ้ตาย
้
โอ้
แล้ว
หนังสือการ์ตูนน่ะ
เรา
หนังสือการ์ตูน
ไอ้ฉันได้ฉันได้แบบอิเล็กทรอนิกส์
อุ๊ย
บ้าบ้าบ้าเกินไปแล้วถ้าพวกถ้าพวกเราได้เยอะขนาดนี้มีหวังพวกเราซื้อปืนได้ในราคาแป๊บเดียวอะ
เดี๋ยวนะ ตั๋วซื้อที่ไหนนะ
ตั๋วซื้อที่หน้าร้านขายของไงแล้วตรงนี้มีบ้านใครด้วยเนี่ยฉันจะแอบไปดูหน่อย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมไปขายของก่อนนะ ดูซิผมจะขายได้เท่าไร
โอ้ โอ้มีบ้านที่จมอยู่ตรงนี้แสดงว่าเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะโดนหินดินทับถล่มไปแล้วก็ของมีค่าของเขาก็เลยหล่นตามพื้นต่างๆแน่เลย
สุดยอดเลยฉันขอ
เฮ้ย
ขาย
ขาย
Legendary ป่ะ
ได้
ของก่อนแล้วกัน
สามสิบเอ็ด เหรียญ
โอ้
Mystic Trust เหรอ
เฮ้ยยิ่งกว่าทำซูเฟล่อีกนะเพราะว่าไม่ต้องรอเลยฉันได้ยี่สิบเอ็ดบาท
ฉัน ฉันเลิก ฉันเลิกทำซูเฟ่แล้วนะ
เย้
มา
แต่ว่าก่อนที่ฉันจะไปที่โซนนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทุกคนฉันจะต้องไปเอาอาหารที่เวฟไว้ก่อนนะฉันมีซูเฟ่รออีกสิบสองวินาทีหืมกลิ่นหอมยวนใจจริงๆเลยนี่พวกนายหิวกันยัง
ฮะ เออ ฮะ
มีใครอยากกินซูเฟ่ของฉันไหม
ไม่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 
ไม่ ๆ ๆไม่ ไม่ ๆ ๆ
เราทำกันเองเราเรารู้ว่ามันคือยังไง
นายรู้เหร
ไม่เอา
<laughs>
อ
ไม่เอา
เรารู้มันคืออะไร
นายอ๋อ
เรารู้ส่วนผสมนะ
เราเป็นพวกเดียวกันสินะ
ใช่ เราเป็นพวกเดียวกัน
เอาซูเฟ่ไปให้นี่ชายไร้บ้านกินนะครับผมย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 มสุดยอดแอะ เย้ ได้มาเกือบหกสิบบาทแน่
มาดูซิว่า
สุดยอด
ฉันจะได้เท่าไหร่
อาดู
มาดูดิ ของพี่ไม้เป็นไง
ๆผมขายดูผมขาย ยี่สิบเอ็ด
อู้ยี่สิบเอ็ดบาท จุ๊บแจงห้าบาท
โอ้
ของผมละของผมผม
อ้าว
โคตรเศร้า
ผมจะขายผมจะขายหมดตัวนะ
อาหมดตัวเลย
เออขายหมดตัวเลย
เออ
สี่สิบสอง
อู้สี่สิบสองบาท
ไปแล้ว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 
โอ้ my god
ไป ๆ ๆ
ไปแล้วไปแล้ว
พวกนายรวยกันเกินอะ
ฉันว่า
ทำไมฉันไม่ได้มั่งอะ
เราเลิกไปทำในร้านอาหารดีกว่านะ
เฮ้ย อย่างงี้เราอัปเกรดกระเป๋าให้เต็ม
พอ
ร้อย เลยดีกว่า
เอ้ยเป่าผมร้อยไง
เฮ้ย ความคิดพี่กิตดีมากเลยอะ ฉันไปอัพด้วย ฉันไปอัพด้วย
อัปกระเป๋าให้เต็ม ร้อย
เฮ้ย ฉันได้บัตรเครดิต
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่าไหร่
ยังไม่ได้ขาย
ถามจริง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดูราคาบัตรเครดิตให้จุ๊บแจง
โอ้โฮ
พี่ครับราคาบัตรเครดิตเท่าไหร่ครับ ถ้าบัตรเครดิตที่ยังพอมีวงเงินละก็ฉันให้ร้อยสามสิบเลยนะโอ้
โอ้โห
โอ้โฮ ฉันรวย
รวยจัด
เฮ้ยจุ๊บแจงอย่าเพิ่งขายนะ
<laughs>
เดี๋ยวฉันขอไปเพิ่มไอ้นี่ก่อน เพิ่มกระเป๋าเพิ่มกระเป๋าทุย
เพิ่มปลาเก๋าก่อน อ๋อ ปลาเก๋า <chuckles>
เอ๊ไปเลยกระเป๋าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยครับ แล้วก็ใช้เทปอันนี้ปั๊บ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 
เฮ้ย นายก็อัปเทปเหมือนกันเหรอ?
ใช่ฉันเทปหนังไก่แล้วตอนเนี้ย
โอ้โอ้โฮเฮ้ย พอดี เฮ้ย เราได้ซีดีเลยครับ โอ้โฮ สุดยอดเลย
สล็อตมาดูเร็ว ฉันจะขายแล้วนะ
มามามาเร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ย เราได้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง
หมดตัวเลยนะ
เฮ้ย
ฉันขายให้หมดตัวเลย
เวอร์
หนึ่ง สอง ซึม
โอ้
เท่าไร
โห จุ๊บแจงได้ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
รวยฉันเป็นคนรว ย
คือมีแค่บัตรเครดิตเท่านั้นนะที่มีมูลค่าเท่านั้นจุ๊บแจงได้
โอ้โฮ
บ้า
เจ็ดบาทน่าเกลียดมากอ่ะฉันอยากรู้ว่าของสีม่วงอะไร
เฮ้ย ฉันได้อิเล็กทรอนิกส์
โอ้โห
สองอัน
ไม่ใช่ จริงเหรอ
สอง อันเลยเหรอ?
เฮ้ย
สอง อัน
อัน
โกง
ออก
ละสิบห้าบาทเท่านั้น
เกิน
ฉัน
แหละทำไมเป็นดีใจไปโถ
ฉันได้ credit card ว่ะ
ฮะ
คนรวยอีกแล้ว
ใช่
คนรวยอีกแล้ว ได้เครดิตการ์ด
credit card
เฮ้ย credit card ร้อยสามสิบเลยนะพี่ไม้
ว้าว
เราจะรวยแล้วล่ะ
อย่าเรียกเราว่า
เกินพวกนายรวยกันเกินไปแล
ขอทาน้เรียกเราว่าคนรวย
ว ไม่ไหวแล้วนะพวกเราไม่ใช่ขอทานแล้ว
ฉันขาดแค่อีกยี่สิบห้า บาท ฉันจะซื้อปืนไปปล้นร้านค้าได้แล้วนะพวกนาย
จริงเหรอ
ใช
ในระห่ว่างที่เรากำลังทำอยู่นั้นฉันว่าเดี๋ยวฉันไปเอ่อทำขนมซูเฟ่ด้วยดีกว่าจะได้มีเงินหลายๆทาง
โอ้
พี่กิตไปเลย นี่กองผมครับคุณ
อ้าว มัน มันตรงไหน?
เขี่ยขยะ
สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ยทุกคน
อะไรอ่ะ
ทุกคนเข้ามาในร้านสะดวกซื้อเร็ว
ฮะ
ว่าไง
ฉันค้นพบอะไรบางอย่าง
ร้านสะดวก ร้านสะดวกซื้อหรือร้าน ร้านขาย ร้านขายของ
นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้นายดูนี่ดิ
เฮ้ย
คืออะไรอะ
ฉันมีหัวอันนี้ด้วยอะ
ไฟเขียวไฟแดงเหรอ?
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปเอ่อตรงทางจราจรนายคิดว่ารถมันจะหยุดตามที่ฉันบอกไหม
อืม
ไม่มั้ง นายไม่ใช่เสาไฟนะ
อา ไม่แน่ไม่แน่งั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวางแผนไปปล้นเอ่อร้านขายถั่วกันดีกว่านะทุกคนนะ
ต้องลองดูนะ
ร้านขายถั่ว อ๋อโอ้
ใช่มีใครพอที่จะซื้อปืนได้บ้างอะ
เรา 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 เราก็ซื้อได้นะ
ฉันก็ซื้อได้ฉันก็ซื้อได้เอาล่ะ <laughs> ฉันว่าฉันปล้นไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่า
มา
เอาเงินมาซะดีๆนะไม่มีฉันไม่มีเอามาอย่าให้ฉันจะต้องยิงนายโอ๊ยก็บอกว่าฉันไม่มีไงเล่าเราทำไงกับเขาดีครับจุ๊บแจง
เฮ้ย
ยิงครับ
อ้าอุ๊ยฉันได้ยินเสียงมันบอกโอ๊ยด้วยอะโอ้โหโอ้โหโหดร้ายโหดร้ายมากมาเดี๋ยวเราเอาปืนนี้เนี่ยไปขู่เจ้าของร้านขายถั่วดีกว่าและฉันเนี่ยมีหัวเอ่อสัญญาณไฟจราจรด้วยซึ่งพวกนาย
โอ้ย
เดินดีๆนะ
จะต้องเชื่อฉันปืนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตายนะคะมันจะหายไปทันทีนะเราต้องเก็บตังค์ใหม่ถึงสามร้อยห้าสิบเลยอะ
โอ้
โอ้โฮ แล้วเราเก็บมานานมาก
นานสุดๆไปเลย
นายต้องเปลี่ยนเป็นไฟแดงนะ
ไฟแดงครับไฟแดงครับไฟแดง
มันจะหยุดจริงเหรอ
เขาหยุดให้เราเปล่า
ไฟแดงครับ
หยุดจริงนะ
ไม่เห็นหยุดเลยอะไฟแดง
นายต้องไปยืน นาย นายจะลอง ลองเสี่ยงไปยืนกลางทาง
ไปยืนกลางถนนเหรอ
เฮ้ย ไม่เห็นจะหยุดเลย นายโกหกอะ
ไม่หยุดอะเอ้ยเอ้ยฉันฉันคิดว่าเราปล้นก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยมาเสี่ยงดวงกันว่ามันจะหยุดจริงหรือเปล่า
โอเคๆ ๆ
เออตอนเนี้ยเราต้องข้ามไปได้ก่อน
ปึ๊บฉันขับละนายต้องออกไปจากหลัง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 คันนั้นอะมาเร็วมาเร็วทุกคนมา <chuckles> ฉันมีหัวไฟแดงเพื่ออะไรเนี่ยฉันงงมากเลยเนี่ยไฟเหลืองไฟเหลือง
ฉันไม่กล้า
โอ้ไปแล้ววับวับ
ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว
<laughs>
อุ้ย
โอเค
เกือบไปแล้ว
ไหนๆพวกเราก็มาแล้วถือปืนเลยเจ้าของร้านว่าไงว่าไงว่าไง
เฮ้ย
เอามา
เอาให้พวกเราให้พวกเราเถอะนะ
เฮ้ยห้านาทีห้านาที
เฮ้ยอ้ายมีใคร
เอาไป
หยิบๆ
ปล้นฉันแล้วเนี่ยโอ้โหหยิบเลยหยิบ
ๆ ๆ ๆ
ห้าที
เท่าที่พวกเราอยากทำได้ตอนนี้นะครับมีการ flash sale เกิดขึ้นนะครับผมอ่าคนไร้บ้านทำการปล้นร้านขายถั่วและดูเหมือนว่าทุกครั้งที่เราหยิบขึ้นมามันได้เงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โอ้สี่เหรียญโอ้ห้าเหรียญ
นี่กระป๋องถั่วอันละบาทอันละบาทโอ้สุดยอดสุดยอดเฮ้
โอ้
นี่มันได้เรื่องสุดๆเลยนะเนี่ยแค่เราเอาปืนไปจ่อเขาแล้วก็ยิงอ่ะเขาก็ให้เราเอาของได้ตามใจชอบเลยมีเวลาเพียงแค่ห้านาทีสี่นาทีเท่านั้นนะคะในการที่เราจะหยิบของทั้งหมดไปไม่งั้นเนี่ยเจ้าของร้านจะทำการแจ้งตำรวจจับเราทันทีเร็วหน่อยทุกคนเร็วหน่อย
กำลังขนอยู่กำลังขนอยู่
หมดยังหมดยัง หมดยัง
ฝั่งนี้หมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้วฝั่งนู้นน่ะ
อ่ะตอนนี้เหลือเหลือเหลือเชลหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เออช่วยกัน
Steal
ๆ ๆ
Steal cash steal cash โอ้โหไม่อะไม่ได้เราสามันเราไม่สามารถปล้นได้แล้วตอนนี้เราปล้นได้แค่ของ
เฮ้ยจะ steal cash ได้สี่ร้อยสามสิบเอ็ด
เฮ้ย
เร็วไงอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออผมได้เงินมาสี่ร้อยสามสิบเอ็ด
ทำไงอะ
อ๋อแสดงว่าใครที่เป็นคนถือปืนเนี่ยก็จะสามารถปล้นเจ้าของร้านได้
เอา
<gasps>
ใครเป็นคนเริ่มปล้นน่ะก็จะสามารถปล้นเจ้าของร้านได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันรอก่อนอา
อ่านาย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 เริ่มปล้นดิเมื่อกี้เราปล้นแล้วหรือรอรอมันมี cooldown
ไม่ได้ตอนนี้ของ
เขาหมด
ใหม่
มันหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีให้ปล้น
แล้วไง
โธ่เอ๊ย
แล้ว
อ๋อเมื่อกี้เราเป็นคนปล้นไง
เมื่อไหร่จะ restock อะ เร็ว ๆ สิ โอ้
เฮ้ยรีของมาเดี๋ยวนี้เลยรีของมาเดี๋ยวนี้เลย
เขาบอกว่าขอ restock ก่อน แล้วค่อยมาปล้นใหม่นะ
เออมามาเดี๋ยวเราเรา restock ก่อน
งั้นแสดงว่านายรวยสิคุณ evagamer นะ
ใช่เรามีตั้ง
ใช่ๆๆๆเฮ้ยด้านหลังนี่มันมีอะไรด้วยเนี่ย
โอ้หัวนายนี่เรืองแสงมากเลยนะ
เลยแหละเนี่ย เฮ้ยแล้วถ้าเราเอาปืนไปปล้นผู้ชายคนนั้นน่ะ
เฮ้ย ลองดูดิ
นายคิดว่าไง
เขาผู้ ผู้ยืนอยู่กลางถนน
<laughs>
ขอให้ได้คุ้มๆหน่อยเถอะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเราปล้นได้หรือเปล่านะแต่ถ้าเราปล้นได้เนี่ยเราอาจจะได้เงินเยอะก็ได้
เราเรายิงเลยไหม
เออ
เฮ้ยผู้ชายที่ยืนอยู่กลางถนนตรงนั้นน่ะอะไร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 ขอปล้นหน่อยโอ๊ยโอ้โหมันไม่สะทกสะท้านเลยเอาเขาขึ้นมาบนถนน
ตัดขึ้นมา
เอามาเอามาเอามา
เอาตังค์มา
อิ ฉันไม่มีก็ฉันบอกว่าไม่มีไงเอามาไม่มี
ไฟบนหัวนายกี่บาทอะ
โอ้ย เอาไส้ไก่ฉันไปไหมล่ะหรือว่าจะเอาไส้ติ่งโอ้โหมันไม่มีเงินเลยสักบาทเดียวอะศูนย์บาท
เพื่อนไฟบนหัวนายกี่บาทอะ เรา เราอยากได้มั่งอะ
ฉันได้มาฟรีอ่ะทุกคน
อ้าว
ฮะ
ฉันแค่ไปเอามาแล้วมันก็ได้ฟรีเลย
เฮ้ย จริงเปล่าเนี่ย ลองดูดิ
โอ้ดีจัง
เฮ้ย เราจะเปิดไฟแดง มาแล้ว
พี่กิตนายกล้าหาญมาก
ฮะ สวัสดีครับ
ไปยืนกลางถนนเลย
ไฟแดงเพื่อน
<laughs>
เพื่ออะไร
เป็นไงอะ เป็นไงอะอ้าว
อ่า เรายังไม่กล้าข้ามเลยอีก
พี่กิตตายไปแล้วพี่กิตตายไปแล้ว
คือบิงนะ
<chuckles>
นายมีไฟแดงเพื่ออะไร
ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
แต่ฉันว่าเมื่อกี้นายนายกดไฟแดงอันเดียวหรือเปล่าแต่อาจจะกดเขียวไปด้วยก็ได้นะพี่กิต
มัน มันกดได้หลายอันเหรอ
ได้มันกดได้หลายอัน
อ๋อเมื่อกี้มีสีเขียวด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวไฟแดงอันเดียวอะ
โอ
อะ เราเอาให้ม่
ยนายอะมั่วเขาทำมาอย่างดีไอ้หมวกเนี่ย
อะ ไฟแดงอันเดียวนะ
ทุกคนรอดูพี่กิตไปเอาไฟมาแล้วพี่กิตเป็นคนที่
อาไหน ๆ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 
เอ่อปล้นร้านนี้ไปเรียบร้อยแล้วแล้วพี่กิตถือไฟแดงไว้ที่หัวเออเออนั่นนั่นนายทำอย่างนั้นถูกต้องถูก
อา ไฟแดง
มา
ต้องถูกต้อง
เดียวนะ
พี่กิตมา พี่กิตมา
โอเคโอเคไฟแดง
ฮึ ไฟแดงครับ
<laughs>
มันไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย นายโกหกอะ
โคตรแย่อะ
นายโกหกอะ
เราเรามีไฟเขียวไฟแดงไปเพื่ออะไร
ไม่รู้น่าเกลียดอ่ะไอ้รถบ้าเอ
<chuckles>
เออ
อนายทำกับพี่กิตนายทำให้พี่กิตดูแย่
มาไปละ
ไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรอีกต่อไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก่อนจะปิดจบฉันขอลองซื้อลอตเตอรี่ดูว่าโอกาส
อา
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าร้อยใบจะต้องมีหนึ่งใบถูกป่ะจุ๊บแจง
ใช่
ไป
อืม
ฉันกดด้วยมา
จะซื้อร้อยใบเลยเหรอ
เฮ้ย ฉันได้
เฮ้ย จริงเหรอ
โอ้โห
จริง
ร้อยหนึ่ง
ไม่จริง
ฉันได้ โย่ ฉันเป็นคนรวย
โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราต้องได้เฮ้ยกดไปเรื่อยๆตอนนี้กดไปไร้วี่แววมากไร้วี่แววของคนที่จะถูกลอตเตอรี่ หนึ่งร้อยสามสิบก็แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบก็แล้ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบก็แล้วให้ตายเถอะนี่มันเกลือชัดๆเลยนี่เอาลอตเตอรี่ปลอมมาหรือเปล่าเนี่ยฉันเหลือแปดสิบบาทฉันเหลือ
โคตรเกลือ
ให้ฉัน
เจ็ดสิบบาท
ให้ฉันช่วยกดอีกไหม?
หกสิบห้าสิบ ยี่สิบเฮ้ย
ว้าย
เอาไปแล้ว
รถ นายได้ว้าว
ฉันได้ยินฉันได้ยินเสียงดัง
คุ้ม
ได้
ตึงนะ
คุ้มคุ้มไหม?
หกสิบบาท ขาดทุนสุดๆเลย ฉันว่าเราไปทำอาชีพสุจริตดีกว่าเพื่อน
เออเราไปขุดเถอะขุดขยะ
มาขน
เราไปเขี่ยขยะกันดีกว่า
นี่ไงดีกว่า
จิ้มขยะขาย
โอเคค่ะก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการเป็นคนไร้บ้านของพวกเรานะคะ
อุ้ย
ถือว่าเล่นกันแบบสนุกสนานมากๆเลยนะทำภารกิจทุกอย่างเลย และถ้าใครนะคะ มี Easter egg อะไรอยากจะบอกพวกเรานะ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย เฮ้ย ฉันได้แบบว่าของดีมาแล้วนะ อันนี้แปด เขี่ยได้แปดชิ้นน่ะ ฉันจะลองไปเขี่ยตรงแบบว่าแลๆดู
โอ้
ดูซิว่าฉันจะได้หนังสือการ์ตูนเปล่า ครั้งสุดท้าย
นายอย่างรวยเลยอะ
ครั้งสุดท้าย
เฮ้ย
ไป ยูฮู
จะได้หรือเปล่านะ
ขอหนังสือการ์ตูนหน่อยครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ นี่จุดสว่าง จุดสว่าง
อืม เราหากองดีกว่า
พวกนาย
เป็นไง
ไปเลย
อะไรอะ
ความว่างเปล่า ไม่มีอะไร
ฉันไม่
เค็ม ๆ
เลย
ได้สักอันฉันไม่เอาแล้ว
ฉันอัปเดตมาเพื่อ โอ้
ไปปล้นร้านดีกว่า
ย
รวยกว่าเยอะ
ดวงกุดสุดๆเลย
เค็ม ๆ กันไป
<chuckles>